เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับผมเอกิเอกิคุงและพบกับเกม Hitman Absolution Part ที่ สิบสี่ กันแล้วครับผมก็จนถึงเรื่องนี้นะก็ตอนที่แล้วนะครับเอ่อมีแม่ชีมานะครับ เช็คบิลถึงที่เลยนะฮะแล้วก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะฮะและตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลาเอาคืนนะฮะเอาคืนจริงๆนะครับผมก็ทนอดรนทนไม่ไหวฮะต้องเล่นนะตรงนี้ต้องเล่นแน่ๆฮะโอเคครับต่อมาหลังจากที่ซานเชสบอกว่าวิกตอเรียอยู่ที่ศาลนะครับที่นายอำเภอจับตัวไปนะฮะเราอาจจะได้ไปที่ศาลก็ได้นะฮะก็ติดตามชมกันตอนนี้ได้เลยเออโอ้โหโอ้เย่ดีเย่เนี่ย
So you saw him get up and walk away after that fall.
เออ เนนเขา เขาเดินมาใช่ไหมโอ้ใช่เขาเดินเหมือนแบบเทวดามากเลยอ่ะเออเดินเป็นเทวดา
Can you describe him?
อ่าบอกลักษณะเขามาสิไก่ย่างถูกเผาอะไรอย่างนี้เอ อ
Get out of here!
ออกไปที่ซะ
You're wasting my time!
เสียเวลากูจริงๆเออเออเออ
Twenty people saw him, man.
ยี่สิบคนแล้วนะ
Not a single one can describe him apart from being bald with a tattoo on the back.
ที่บอกลักษณะเขา ว่าเป็น หัวโล้นบ้างมี แทททูบนหลังคอบ้างเนี่ย
You really think it's the
คุณคิดว่าเขาเป็น
hitman?
ฮิตแมนเหรอ
I don't care if it's the fucking tooth fairy, I'm gonna get him.
กูไม่แคร์ หรอกถ้ามัน เป็นผู้ดำนมแล้วก็กูจับมันให้ได้โอ้นักสืบครับ
Detective, this was left at the front desk.
นี่เราจากมาจากด้าน หน้าโต๊ะอ่ะเออรู้สึกว่า
Kid said give it to whoever's looking for
เด็กจะส่งบอ กว่า
the hitman.
คือว่าฮิตแมนอ่ะอ๋อเอาเด็กมาส่งให้ฮะเด็กส่งของดูดิอะไรอ่ะโอ้โหภาพวาด Black Water Park มันต้องมีเงื่อนงำแน่ๆ ไอ ซี เอ Mobile Command Center อ่าวเม็กซิโกนะฮะ
Location for the ransom exchange is set.
สถานที่แลกเปลี่ยนล่ะ
Yes, sir.
ใช่ Blackwater Park
Blackwater Park. I've already assigned three teams for you.
และพอ กลุ่มสามกลุ่ม แล้วที่จะช่วยเหลือพวกคุณเยี่ยม
We get the girl, make sure she's secure, then we take them all out and get her money back.
แต่ต้องการได้ผู้หญิงแน่ ใจว่าต้องปลอดภัยด้วย นะแล้วก็ต้องเอาเงินกลับมาคืนมาด้วย
Ransom is not in the agency budget this year.
ค่าไถ่ไม่อยู่ใน ส่วน ขององค์กรนะเว้ย คือเป็นเงินของของมันเองฮะไม่ได้เป็นเงินงบ ประมาณขององค์กร
May I ask where we're going, sir?
อยากถามจริงๆว่าจะไปไหนกันเนี่ย
Hope, South Dakota.
อ่าโฮป เซาท์ดาโกตา
<laughs> To watch the myth
ไปดูตำนานตายกัน
die.
โอ้โหเออไปดูตำนานตายสาธุขอให้ฮอมึงตกไอ้เหี้ยเออถ้ามึงไม่ตกกูจะเอามึงตายเออจบ โอเคครับก็เรารู้นะว่ามีหลายกลุ่มฮะนักสืบก็จะมามาดูเราด้วยฮะชักกี้ลอนะฮะกฎหมายชักกี้อ่าที่ไหนเนี่ยน่าจะเป็นศาลนะครับสวยจริงๆนะฮะ น่านไง เทพธิภาพหลับตาด้วยนี่ครับ เอเจนต์สี่เจ็ดครับมาแล้วครับตอนนี้ อ่าฮะผู้พิพากษาครับ นะเจอแล้ว ไอ้นี่แน่เลยชักกี้เนี่ย แต่อำเภอเนี่ยโหดุมทำหน้าจะกระดูดยาไหม
Next matter of order.
คดีถัดไป
Dexter Industries versus
Dexter Industries กับคาวิน
Kevin Zimmerman.
ซิเบอร์แมน
Trespassing.
การล่วงละเมิด
Where's the prisoner, Sheriff?
นักโทษอยู่ไหนล่ะ เออ
<clears throat> Your Honor, uh,
ท่านที่เคารพ
the uh, prisoner had a uh,
เออ นักโทษรู้สึกว่าจะเกิด อุบัติเหตุ
unfortunate accident in his cell this morning, and uh,
เมื่อ ตอนเช้าเลยแหละเออ ตอนนี้เข้าโรงพยาบาลอยู่
he's on his way.
เออ
I see.
เข้าใจละ
You think he'll pull through?
มึงคิดว่าทำอีกนานไหมเนี่ย โอ้
Not looking good.
มันไม่ดีเลย
I,
เออ
he fell pretty hard.
ค่อนข้างลำบากนะ อือหือ เนียน เนียน
Case dismissed.
โอเคปล่อยผ่านเชี่ย โอ้โห
Well, I think I'm going to
ง่ายๆเลย เอาละแต่คิดว่าฉันจะ ไป
mosey on down to the jail and check on the jail.
นั่ง แกว่งขาในคุกก่อนนะ
All right, Your Honor.
อ่าบายบายละทันทีเคารพ อ๋อ กวนเต ลชิบหาย
Where were we?
ต่อไปใครล่ะ
People versus Timothy Hawk, charged with breaking and entering, criminal mischief, destruction of private property,
อ่าพี่ พ่อ กับทอมมัสคอนก็ เกี่ยวกับการฆาตกรรม
trespassing with intent to
Top of the morning. Mister Hawk is no stranger to this court.
อ่า โอ้โห โอเค
The defendant is pleading not guilty by reason of extraordinary circumstances.
โอเคครับก็ ไงดีอะมีอะไรไหม
The prosecutor has petitioned Your Honor to dismiss that defense on the basis of video
ไม่มีเห รอ
Hey, how you doing?
evidence that establishes defendant's guilt. Absolutely.
เอาประตูอยู่นู่นทำไม entrance guard
The state has the floor.
อ่าจะมีสองทางครับก็คือ
The U N.
ปลอมตัวไอ้เป็นไอ้นี่นะฮะเป็น
Slave
เป็น เป็นจำเป็นจำเลยนะครับแล้วก็เป็นเป็นเนี้ยทนายความนะ
Order! State has the floor, Mister Hawk.
ฮะ
You are not the state.
ครับ สักครั้งหนึ่งชีวิตอยากเป็นทนายความมากเลย
Howdy.
ฮะ
Pleasure having you in Hope, isn't it? You will have your chance.
ไปแล้วครับ โอเคนะฮะเออมีไหนบ้างข้างบนข้างบนคงไม่มีอะไรมากอ่ะ โอเค เอ่อเอาไงดีเอาไงดี ประตูนี้แล้วกันทางมีไฟไปก่อนเลย
God, what I wouldn't do for a cigarette right about now.
เออ
Ah, relax.
เออแต่
Just tell the truth and you'll be
เฮ้ย
Yeah, that's not what my lawyer's been telling me.
มีไหมว่าแล้วตรงมีจริงด้วย อะไรอะ หยิบมาก่อนแล้วกัน
There's nothing in here for you, sir. Turn around.
มานี่มานี่เอาละหนึ่งตัว
Why? Why?
รัด เงียบไม่ต้องไอไม่ต้องไอ ไม่ต้องไอเออ มีใครมานะ โอเค เยี่ยม ลากมาเลย ไม่ต้องพูดมากลากมาเลยครับผมลากมาเลยครับผมโอเค ลงใส่หีบนะครับขยะในมือท่านลงถังเถอะจ้ะ เยี่ยมอ่าอะไรเนี่ยท่อนฟ้าเก็บมานะครับ โอ้โหอยู่อยู่อยู่
Thank you, sir. I do appreciate that.
เออ นะครับ มีตำรวจอยู่สองนายสองนายจริงไหมโอ้โหข้างบนอีก โอเค มันไปแล้ว แต่อันนี้มันไม่ไปครับ วันนั้นผมไม่ไว้วางใจ และมันก็ไปจริงๆครับผม โอเค ไม่มีนะ เยี่ยม โอเค เยี่ยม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  ไอ้สองตัวนี้มันไม่เห็นไม่หันมานะเฮ้ย ไม่หันมานะ
Big bald guy walks into a bar, right?
เฮ้ยทางตันเหรออ่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรอ่ะเอ้ย เห็นแล้วเว้ย
No, listen, my brother-in-law was there.
อ่าเฮ้ยไม่เห็นนะ เว้ย ไม่เห็น ไม่เห็นเหรอ โอ้โห กูปีนอย่างนี้ไม่เห็น โอ้โห ตาถั่วชี้หาย เฮ้ย เออถึงว่า อ่า อ่า มีโจทย์จำเลยครับดวงอยู่นี่
All right, let's
เอาไงดี โอ้โหโหครอบครัวมึงนี่แบบ นะกฎหมาย ยิงก่อนแล้วกัน เอาเวียงไป เอาแล้วเว้ยอ๋อซ่อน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 วีเกือบเกือบเกือบดิมีใครป่ะมีใครป่ะมีสองคนมาใครมา เยี่ยมมาแล้วครับ อ่ามานี่มานี่ ฮับฮับ ฮับเงียบเงียบ เออ นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ เป็นผู้พิพากษา อ่า มีผมด้วย <laughs> โอเค ลากมาก่อน เฮ้ย เดี๋ยวคนมา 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 เร็ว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  เออ แหม โอเค เยี่ยมมาก อะไรอ่ะ girl โอลิคีย์การ์ดเก็บมาดิ รออะไร อะไรอีกมีอะไรว่า อะไรเก็บ เยี่ยมค้อนทอ ทุย นะ โอเคครับ เปิดมา โอเค
Hear ye, hear ye.
เย่ เย่
Court is now in session. The Honorable Judge Strickland presides.
โอเค รอจำเลยก่อน อ่า มาจำเลยมาแล้ว โอเค มา พร้อมยัง พร้อมยังพี่ อ้าว ปึ้งปึ้งปึ้ง
Case dismissed.
ปล่อยผ่าน โอ้โห เล่นง่ายอย่างนี้เลย เฮีย โอ้โห เป็นไง เป็นไง เป็นไร เป็นไร
This is an outrage!
Order. Court adjourned.
เออ แล้วเป็นมึงอะ
Guilty! Guilty!
เป็นฆาตกร ฆาตกร
Court will now take a forty-five minute recess.
ไม่รู้ เว้ย อันล็อกไปเลย นะครับ อันนี้ต้องรอก่อนแล้วกัน โอเค ไม่มีใครเห็นนะ พลิกล็อกครับผม พลิกล็อกแล้วครับ ผมพลิกแล้วล่ะ ไม่มีใครเห็นนะ โอ้โห เยี่ยม อ่ะ ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว
Hey,
เฮ้ยตอนนี้เคารพ
Your Honor. Are you, are you ready for the exhibit?
พร้อมที่จะไปยังเวลคัม
Oh, come on.
เอ่อ ตามมาเลย ผมไม่รู้เรื่องครับ
Well, just heard you let that old...
อืม ไปแล้ว อะไรอ่ะ ไม่รู้เรื่องเว้ย เข้าไป อีเดน หลักฐานเก็บมา อะไรอ่ะ police violence ตำรวจทำร้ายร่างกาย skurky's law อันนี้เดี๋ยวเราบอลคุยกันก่อนเดี๋ยวมันรู้เห็นแล้วโอเคเยี่ยม ไม่เห็นนะเว้ยไม่เห็นนะเว้ย อย่านะ อย่านะเพื่อน ไม่เห็นเยี่ยม ตรงนี้แหละครับ นะ ห้ามไม่เห็นเลยฮะ
Don't be too rough on him now, boys.
ตอนนี้ห้ามไม่เห็นเลยครับตอนเนี้ย โอเค โอ้โห
You can't do that! I know my rights! Now you know my left!
โอ้โห โอเค นี่ต้องรอนะเฮ้ยมันมันมันหายไปนู่นนี่วะ เฮ้ยมันไม่เห็นเราอ่ะ โอเคไม่เห็น
What's up?
จ้ะ
Visionary? Crackpot.
โอเค
Tinfoil hat guy?
รอรอครับรอ
I mean, he broke the law and all, but some of the stuff he says, his theories,
ไม่ไปไหน อ๋อ
I gotta admit,
เฮ้ย เอาไงดีเดี๋ยวรอมันไปก่อนดีกว่า
stranger things have happened, my friend, you know?
โอเค
Stranger than the U N using garden gnomes to control our minds?
โอเคครับ กดดันดานอย่างนี้เลย <laughs> โอเค เฮ้ยไม่เห็นไม่เห็นนะไม่เห็นด้วย
Ordinary matter.
เออเยี่ยม
The four percent of the universe.
เฮ้ยเฮ้ย
Remember tape decks?
เฮ้ยไม่เห็นด้วยไม่เห็นนะไม่เห็นนะ ไม่เห็นนะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบันไดโอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมโอ้ย เมื่อกี้เกิดได้เห็น โอ้โห โอ้โห แม่ง โอ้โห
Don't do the crime if you can't do the time, city boy.
แม่งสนามมวยเปล่าเนี่ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ก็ได้ป่าวะ ไม่มีใครเห็นนะ ปืนยิงได้วะ เยี่ยม เข้าไปเลย ถือปืนด้วยเว้ยเฮ้ย แหน่เอาง่ายๆเลย คลิกล็อกเลยเว้ยไม่มีใครเห็นนะเว้ยโอเคไม่มีใครเจอ โอเคโอ้โหมาเป็นผู้พิพากษาต้องมาแอบ โอ้โหน้ำเจิงนอง โอ้ ฉันจำได้นะเออตอนที่ฉันยังเด็กเนี่ยพระเจ้าฉัน ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
Remember when I was your age? God.
ฉันไม่รู้เลย
I didn't know.
อ้าวไอ้ห่าโดนแล้ว โดนไฟช็อต โอ้โหใครทำวะ โอ้ใช่ แย่เออ เออเกยโฮโฮโฮ ลงนอนไม่นับแล้วเอาเอาอีกทีหนึ่งให้แน่ใจโอ้โหมึงช็อตกูอีก โอ้โห
Yeah, Dexter.
เฮ้ยเด็กเตอร์
Yeah, no problem.
มีปัญหา เออกูเจอไอ้หัวโล้นบางตัวอยู่ตรงนี้เนี่ย
Just some
เออกูเป็น professional จริงนะ เออหัวเราะบ้ามากเลยเออ ตอนนี้มันนอนกับเด็กเลย โอ้ไอ โทษนะครับ แม่งกูคนนะไม่ใช่ปลาช่อนช็อตซะเต็มที่เลยฮะ โอเคครับก็ จบไปแล้วนะ อีก part หนึ่งก็ตอนนี้เจอวิกตอเรียแล้วล่ะนะครับผมเจอวิกตอเรียแล้ว แต่ว่าโดนช็อตนะฮะ มึงเห็นกูเป็นปลาช่อนหรือไงวะ โอเคครับผมก็ตอนนี้เจอวิกตอเรียแล้วถ้าแต่เราดันโดนกับดักของมันซะเองนะฮะ เรื่องราวเป็นยังไงต่อไปนะครับผมก็เดี๋ยวดู part หน้าแล้วกันนะฮะกับ part นี้ค่อนข้างจะสั้นหน่อยนะครับ เดี๋ยว part หน้าเอาเต็มๆเลยนะครับสำหรับ part นี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ